สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเรา วันนี้เราจะมาพูดถึงรถยนต์อเนกประสงค์สุดแข็งแกร่งที่หลายคนรอคอยกันมานานอย่าง Toyota Fortuner สองพันยี่สิบหก รุ่นใหม่ล่าสุดที่ได้รับการพัฒนาให้ครบเครื่องยิ่งขึ้นทั้งในด้านดีไซน์ สมรรถนะเทคโนโลยีและความปลอดภัยเรียกได้ว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่ยังคงรักษาความเป็น เอส ยู วี ขนาดใหญ่สไตล์ออฟโรดได้อย่างเต็มรูปแบบ เริ่มกันที่ดีไซน์ภายนอกก่อน Fortuner สองพันยี่สิบหก มาพร้อมโครงสร้างตัวถังแบบ Body on Frame Body on Frame ที่ให้ความแข็งแกร่งทนทานเหมาะกับการลุยทุกสภาพถนน ด้านหน้าปรับโฉมใหม่หมดด้วยกระจังหน้าขนาดใหญ่สไตล์ดุดันตกแต่งด้วยโครเมียม ไฟหน้าเลดทรงเรียวยาวดีไซน์ใหม่พร้อมระบบปรับระดับอัตโนมัติ เสริมด้วยกันชนหน้าแบบสปอร์ตและแผ่นกันกระแทกด้านล่าง สกิดเพลทที่ให้ภาพลักษณ์พร้อมลุยแต่ยังคงความหรูหรา ด้านข้างของตัวรถโดดเด่นด้วยซุ้มล้อขนาดใหญ่ เส้นสายตัวถังที่แข็งแรงชัดเจน กระจกมองข้างพร้อมไฟเลี้ยวในตัว และล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่ขนาด สิบเก้า นิ้วส่วนด้านท้ายติดตั้งไฟท้ายแบบ แอล อี ดี Signature พร้อมสปอยเลอร์หลังคาและกันชนดีไซน์ใหม่ที่ให้ความรู้สึกพรีเมียมและภูมิฐาน ภาพรวมของดีไซน์ภายนอกจึงดูทั้งหรู ดุดันและทันสมัยลงตัวในคันเดียวภายในห้องโดยสารของ Fortuner สองพันยี่สิบหก ก็ได้รับการออกแบบใหม่ทั้งหมดโดยนำแนวทางมาจาก Toyota Hilux สองพันยี่สิบหก มาพัฒนาเพิ่มเติมแผงหน้าปัดดีไซน์แบบ สอง ชั้น Dual Layer Dashboard ดูแข็งแรงแต่หรูหรามีหน้าจอทัชสกรีนขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วตรงกลางรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ระบบ Infotainment ได้รับการอัปเกรดให้ลื่นไหลกว่าเดิมพร้อมลำโพงรอบคันให้เสียงคมชัด ส่วนมาตรวัดหลังพวงมาลัยเป็นแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบแสดงผลข้อมูลการขับขี่ได้ชัดเจน พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันดีไซน์ใหม่ เบาะนั่งหุ้มหนังแท้ปรับไฟฟ้าคู่หน้า มีระบบระบายอากาศและระบบอุ่นในบางรุ่น ขณะที่ห้องโดยสารตอนหลังยังคงความกว้างขวาง รองรับผู้โดยสารได้ถึง เจ็ด ที่นั่ง และสามารถพับแถวที่ สาม เพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระได้ตามต้องการ ทำให้รถรุ่นนี้เหมาะกับทั้งครอบครัวและผู้ที่ชอบเดินทางไกล ด้านเครื่องยนต์ Fortuner สองพันยี่สิบหก ยังคงมาพร้อมขุมพลังดีเซลขนาด สองจุดแปด ลิตรเทอร์โบ ให้กำลังสูงสุด สองร้อยสี่ แรงม้า แรงบิดสูงสุด ห้าร้อย นิวตันเมตร ส่งกำลังด้วยเกียร์อัตโนมัติ หก สปีด และยังมีรุ่นเกียร์ธรรมดาให้เลือกในบางตลาด ระบบขับเคลื่อนมีทั้งแบบ สอง ดับเบิลยู ดี และ สี่ ดับเบิลยู ดี ซึ่งรุ่น สี่ ดับเบิลยู ดี จะมาพร้อมระบบควบคุมการลื่นไถล ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน Hill Assist Control ระบบควบคุมความเร็วขณะลงทางลาดชัน Downhill Assist Control และระบบบล็อกเฟืองท้ายไฟฟ้าเพื่อเพิ่มสมรรถนะการลุย สำหรับช่วงล่างยังคงใช้โครงสร้างแพลตฟอร์ม ไอ เอ็ม วี ที่เป็นเอกลักษณ์ของโตโยต้าให้ความแข็งแกร่งและความมั่นใจในทุกสภาพถนน พร้อมระบบกันสะเทือนหน้าแบบอิสระปีกกนกคู่ และหลังแบบ Four-Link Coil Spring ปรับจูนใหม่ให้ซับแรงกระแทกได้ดีขึ้นทำให้ขับนุ่มนวลขึ้นทั้งในเมืองและนอกเมือง ในด้านเทคโนโลยีความปลอดภัย Fortuner สองพันยี่สิบหก มาพร้อมระบบ Toyota Safety Sense เวอร์ชันล่าสุดที่ประกอบด้วยระบบเตือนการชนด้านหน้าและช่วยเบรกอัตโนมัติ Pre-Collision System ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน Adaptive Cruise Control ระบบเตือนออกนอกเลนและช่วยควบคุมพวงมาลัย Lane Departure Alert with Steering Assist กล้องมองรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาเซ็นเซอร์รอบคันและถุงลมนิรภัยหลายตำแหน่งช่วยเพิ่มความมั่นใจให้กับผู้ขับขี่และผู้โดยสารในทุกการเดินทาง จุดเด่นสำคัญของ Fortuner รุ่นใหม่นี้คือความสมดุลระหว่างความแข็งแกร่งกับความหรูหราโตโยต้าตั้งใจออกแบบให้รถรุ่นนี้ตอบโจทย์